ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นเป็นผ้าถุงป้ายกันนะคะ เราจะมาดูวิธีการสร้างให้ดูเลยค่ะวันนี้ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ เราจะวัดค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าถุงป้าย เราจะวัดจากริมกระดาษสัก1 นิ้วนะคะ เราวัดเลยค่ะ ตีเข้ามาค่ะ ตีเข้ามาที่ริมกระดาษค่ะ ประมาณ1 นิ้ว แล้วก็เราจะหาความยาวนะคะ ความยาวตัวนี้เราได้30 นิ้วค่ะ30 นิ้ว เราวัดเลยค่ะ จากขอบริมกระดาษเข้าไป30 นิ้วเลยค่ะ เราได้30 นิ้วค่ะตรงนี้ ค่ะ แล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะ30 นิ้วที่เราได้ เพราะตัวนี้เราจะเอาไม่ยาวมากนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายแบบไม่ยาวมากค่ะ ตีตรงเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาหากันนะคะว่าสะโพกได้เท่าไหร่นะคะ ค่ะ เราจะมาหาสะโพกนะคะ10กับ20ก่อนค่ะสะโพก เราเข้าจากเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้20 เซนนะคะ20 เซนก็แบ่งครึ่งเป็น10 เซนค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราตีเลยนะคะ ตีตรงเลยค่ะ ที่เราได้20 เซนนะคะ พอตอนนี้เราได้แล้วนะคะ เราจุดนี้คือจะเป็นสะโพกเล็กค่ะ สะโพกเล็กค่ะ นี่สะโพกใหญ่ เราจะมาหาสะโพกกันนะคะ ตัวนี้สะโพกตัวนี้ได้92 เซนค่ะ บวก3 เซนก็เท่ากับ95ค่ะ95เราจะมาหาเลยนะคะ95เราจะตัวนี้เราจะเอาหน้าหลังเท่ากันนะคะ95เราแบ่งครึ่งก็ได้47ค่ะ47เราหาก่อนค่ะ เราหาจากชิ้นกับริมกระดาษข้างนี้ค่ะ ให้ได้เป็น47ก่อนค่ะ เราหารครึ่งก่อนค่ะเราหาร2ก่อนค่ะ47เพราะเราทำหน้าหลังเท่ากันค่ะ47พอเราได้แล้วเราตีก่อนนะคะ ตีตรงมาเลยค่ะ นี่ค่ะตีได้ริมกระดาษที่เราได้แล้วนะคะ47นี่ก็จะเป็นชิ้นหน้านะคะ คือของชิ้นหน้าค่ะ นี่ได้เราได้47แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ47คือเรามาหาร4ค่ะ47ได้23ครึ่งค่ะเราวัดจากชิ้นหน้าเนี่ยค่ะได้23ครึ่งค่ะ เพราะเราเอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเท่ากันค่ะ23ครึ่ง ค่ะเราได้แล้วเราตีตรงเลยนะคะ ตีตรงเลยค่ะ มาถึงชายเลยนะคะ ตัวนี้เราได้แล้วเราหาเอวก่อนนะคะเอวตัวนี้30เราหาร4 30นิ้วนะคะหาร4ก็ได้ 7.5 ค่ะ เราวัดเลยค่ะ7ครึ่ง ตัวนี้เราจะสร้างตัวแรกเราจะทำเต็มเกตก่อนนะคะ เกต3เซนค่ะ3เซน เรามาดูชิ้นหลังกันนะคะ ชิ้นหลังตัวนี้ เราจะเป็นซิปข้างนะคะ เราได้7ครึ่งชิ้นหลังเราได้เกตชิ้นหลังเราจะเอาประมาณแค่4เซนนะคะ4เซนเกตละ2เซนเราได้2เกต4เซนตรงจุดนี้เราจะเหลือแค่ตรงนี้ค่ะได้ประมาณเซนครึ่งเราก็ได้ 0.7ค่ะ ข้างละ 0.7ค่ะเข้ามา ตอนนี้เราก็จะมาหาสะโพกกันเลยนะคะเราวัดตรงนี้เลยค่ะเราจะตีโค้งมาที่เส้นสะโพกนี่นะคะ ตีโค้งจากจุดเอวที่เป็นเส้นสะโพกเนี่ยค่ะเส้นสะโพกนี่ แล้วเราจะมาหาเกตเอวกันนะคะเกตจุดนี้ เราหาร3ค่ะ22หาร3ค่ะ ได้7ครึ่งค่ะแล้วก็เป็นจุดแรกเลยค่ะเราตีเป็นเกตแรกนะคะ เกตแรกข้างละ 0.7ค่ะ 0.7 0.7เราตีมานี้เลยค่ะที่เส้นสะโพกเล็กค่ะ แล้วเราเกตห่าง3เซนครึ่ง แล้วก็วัดเข้าค่ะ 0.7 0.7ก็เป็นเกตและเซนครึ่งค่ะ นี่ค่ะตีมานี่เลยค่ะเรามาดูเกตชิ้นหลังด้วยนะคะชิ้นหลังตัวนี้ เราก็มาหาร3เหมือนกันค่ะ ก็ได้7ค่ะ เกตตัวแรกชิ้นแรกนี้ได้นะคะได้12ครึ่ง เกตละ1เซนค่ะ1เซน เราตีเลยค่ะตีมาตรงนี้ เกตห่าง3เซนครึ่ง เกตใหญ่1เซน1เซนเราตีตรงมานี่ค่ะ เกตตัวนี้นะคะได้10ครึ่งค่ะเราตีค่ะตีมาที่ตรง10ครึ่งนี่ พอเราได้แล้วนะคะเราจะมาดูชายค่ะชายเราจะตีเข้าประมาณสอบ2เซนครึ่งค่ะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยนะคะ ค่ะพอเราวาดเราก็จะตีตรงช่วงสะโพกนี่เลยมาค่ะมาตรงที่2เซนครึ่งนี้ได้เลยค่ะ ค่ะตีเลยค่ะ ค่ะเราได้แล้วค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะปิดเกล็ดวาดเอวหน่อยนะคะช่วงตรงจุดนี้ เราปิดเกล็ดก่อนค่ะชิ้นหน้านะคะ เราปิดเกล็ด ตรงข้างนี่ค่ะข้างๆเราจะลงครึ่งเซนค่ะ 0.5แล้วชิ้นหน้านี่นะคะเราจะลง1เซนค่ะ แล้วเราก็วาดเลยค่ะวาดโค้งมาที่ตรง1เซนข้างหน้านี่ค่ะวาดโค้งมาเลยตรงนี้1เซนค่ะลงนี่เราได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะชิ้นหลังเราก็ปิดเหมือนกันค่ะ ชิ้นหลังก็ลงเหมือนกันนะคะลง1เซน ตรงจุดข้างนี่นะคะจุดข้างนี้ก็ครึ่งเซนค่ะ แล้วเราวาดเลยค่ะวาดตีโค้งมาที่จุดข้างนี่ค่ะค่ะนี่เราได้แล้วคือนี่เป็นเอวชิ้นหลังนะคะนี่คือชิ้นหลังค่ะชิ้นหลัง ค่ะชิ้นหลังเราจะตัดออกก่อนนะคะว่าจะเป็นแบบไหนคะชิ้นหลัง ค่ะเราตัดชิ้นหลังออกก่อนนะคะ ค่ะเราตัดชิ้นหลังออกก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะชิ้นหน้า เราก็จะมาทบชิ้นหน้านี่ค่ะเราทบชิ้นหน้านี่เราได้เราหากระดาษมาแปะนะคะ เป็นชิ้นหน้าเราจะพับทบมาค่ะแล้วเราจะกลิ้งค่ะ กลิ้งมาอยู่อีกแถบหนึ่งนะคะ กลิ้งชิ้นหน้ามาอยู่อีกแถบหนึ่งค่ะเรากลิ้งเลยค่ะ กลิ้งตามรอยเส้นเลยค่ะที่เราได้ กลิ้งทุกเส้นเลยนะคะ เส้นชายด้วยค่ะ แล้วก็เส้นที่ตีศอกเข้าด้วยค่ะเราพลิกออกมาเลยนะคะ กลิ้งเกล็ดเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราก็คลี่กลางออกมาเลยนะคะค่ะเราได้แล้วเราจะจุดตัดส่วนกระดาษที่เหลือออกไปก่อนค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราก็วาดตามเลยนะคะวาดตามเส้นที่เรากลิ้งออกมาค่ะ ค่ะเราจะแปะตรงกระดาษที่ขาดนิดหน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตีตามเลยค่ะตามที่เราเส้นที่เรากลิ้งออกมานี่เลยค่ะ ตีได้เลยค่ะ ตีตามเส้นชายนี้ด้วยค่ะ ที่เรากลิ้งออกมา แล้วก็เส้นสะโพก แล้วก็เกล็ดค่ะ เกล็ดที่กลิ้งออกมา ตัวนี้นะคะเราจะเป็นป้าย ขวาทับซ้ายนะคะ เราจะเป็นแถบจุดเนี้ยค่ะแถบขวาทับมาแถบซ้ายค่ะการวาดป้ายนะคะเราจะวัดตรงจุดนี้ค่ะ มาถึงจุดนี้ค่ะนี่25เซนตรงนี้นะคะการวาดเราจะวาดตรงเกล็ดนี้ค่ะเกล็ดสุดท้ายเนี่ยเป็นเส้นป้ายค่ะเราได้12เซนนะคะ เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงจากเกล็ดที่เราวัดเนี่ยค่ะคือเส้นป้ายเราจะดูเส้นริมเลยนะคะเป็นเกล็ดริมนี้เลยค่ะเราตีตรงมาเลยค่ะ พอเราได้แล้วเราจะวัดตัวนี้เราจะแยกให้ดูเลยนะคะว่าจะแยกเท่าไหร่อะค่ะตัวนี้เราจะวัดจากจุดนี้ค่ะ จุดนี้จุดนี้มาถึงจุดนี้แถบซ้ายแถบซ้ายเนี่ยค่ะว่าได้เท่าไหร่เราได้25เซนเราก็จะบวกเพิ่มไปอีก1เท่าค่ะ1เท่า ก็เท่าว่าแยก50เซนค่ะตัวนี้ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราตัดค่ะเราตัดตรงจุดนี้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็หากระดาษมา1ชิ้นนะคะเราก็จะแยกเลยค่ะ ตรงจุดนี้เราติดก่อนนะคะเราติดกระดาษตัวนี้ก่อนเอาสกอตเทปติดก่อนค่ะ ค่ะเอาสกอตเทปติดส่วนที่เรา ติดแถบกันก่อนนะคะ ค่ะเราติดสกอตเทปแล้วนะคะเราก็จะวัดเลยค่ะ ที่เราวัดตรงจุดนี้นะคะที่เราวัด คือได้50เซนค่ะ ที่เราจะแยก เราวัดเลยนะคะ50เซน นี่ค่ะเราได้ตรงจุดนี้เลย ค่ะเราวัดทั้งสองแถบเลยนะคะ50เซน ค่ะเราได้จุดนี้ พอเราได้แล้วนะคะเราก็พับตรงจุดนี้ค่ะ ตรงที่เราแตะกระดาษชิ้นแรกที่เราจะทบอะค่ะ เราได้แล้ว เราเกยมาตรงจุดนี้เลยค่ะ เกยมาตรงที่50เซน เกยมาเลยค่ะแล้วเราก็จะเอาชิ้นแถบซ้ายค่ะ มาชนกันค่ะ นี่ค่ะ มาชนกันก็จะได้เป็น ป้ายที่เท่ากันนะคะชนกัน ตรงที่50เซนนะคะที่เราวัดได้ ค่ะเราจะได้50เซนแล้วนะคะตรงจุดนี้คืออันนี้คือจุดที่เราป้ายมาค่ะตรงจุดนี้ที่ป้ายมาพอเราได้แล้วนะคะเราก็จะหา กระดาษค่ะ เราจะมากิ้งช่วงเอวค่ะเอวที่เราได้เนี่ยค่ะ ลงไปอีกแถบคือชั้นล่างค่ะ เรากิ้งเลยค่ะ กิ้งอีกแถบหนึ่ง กิ้งไปเหมือนกันเลยนะคะ แล้วเราก็กลิ้งเกล็ดค่ะกลิ้งเกล็ดด้วย นี่คือจุดเส้นกลางค่ะ กลิ้งเกล็ดที่เราได้ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราคลี่เลยค่ะแล้วเราก็ตีตามที่เกล็ดที่เราได้เลยค่ะตัวนี้ ค่ะ นี่คือเส้นสะโพกนะคะที่เราได้ สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ แล้วเราก็ตีตามเกล็ดด้วยนะคะ ตีตามเกล็ดเลยค่ะ ที่เราจะต้องมาเย็บอะค่ะตัวนี้ เกล็ดเย็บข้างในอีกครั้งนะคะที่เรากลิ้งออกมา ค่ะ ตรงจุดนี้เกล็ดเราก็จะตีช้อนๆหน่อยนะคะที่เราแต่งใหม่ค่ะตีให้ช้อนลงมา ค่ะแล้วตรงจุดกลางนะคะเราจะมาร์กไว้คือจุดกลาง เราจะขึ้นตรงจุดกลางนี่1เซนนะคะข้างละ1เซน เราจะตีตรงเลยนะคะตรงจุดนี้ตีตรง มาอีกแถบหนึ่ง แล้วเราก็วัดเข้าจากจุดนี้ประมาณ4เซน ทั้งสองแถบเลยนะคะเข้ามาประมาณ4เซนค่ะ แล้วเราก็จะวาดเป็นเกล็ดนะคะ เกล็ดค่ะเกล็ด1เซน ตัวนี้เราที่เราตีเพราะว่า เราพอเราเย็บเกล็ดช่วงข้างในนี่ค่ะเราจะเย็บเกล็ดตรงนี้นะคะเย็บเกล็ดตรงนี้ข้างในพอตอนเราตัดค่ะ มันจะคือช่วงจุดล่างนี่ค่ะจุดข้างล่างเส้นล่าง ค่ะเส้นล่างเราตีนะคะ เส้นจุดล่างนี่พอเราเย็บจุดเกล็ดนี่1เซนนี่แล้ว เราเย็บช่วงข้างล่างนี่ค่ะเขาเรียกว่าจะพอใส่แล้วมันจะไม่ทิ่มหน้าลงค่ะมันจะไม่แลบลงข้างล่างจะไม่ยื่นลงข้างล่างค่ะส่วนมากจะทำแบบนี้ค่ะแล้วเราจะตีจุดตรงนี้ขึ้นประมาณ1เซนนะคะตีให้เฉียงขึ้นนะคะเพราะข้างล่างจะได้ไม่ต้องย้อยลงเหมือนกันนะคะนี่ค่ะประมาณ1เซนค่ะตีขึ้น เนี่ยค่ะนี่คือการทำนะคะเป็นผ้าถุงสำเร็จผ้าถุงป้ายค่ะตัวนี้นี่คือ กลาง ผ้าค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือผ้าถุงป้าย ป้าย ขวาทับ ซ้ายค่ะนี่คือผ้าถุงป้ายค่ะนี่ค่ะที่เราทำสำเร็จแล้วค่ะค่ะพอเราได้แล้วนะคะมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะคือการป้าย ค่ะป้ายตรงจุดนี้เราจะตัดให้ดูด้วยนะคะ นี่คือป้ายค่ะ นี่คือจุดเอวค่ะ จุดเอวเราก็ตัดเลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสำเร็จแล้วนะคะ นี่คือผ้าถุงป้าย นี่คือป้ายเปิด เราจะเย็บตรงข้างในเนี่ยค่ะ จุดข้างในนี้ไม่ให้การเป็นชิ้นในแลบขึ้นค่ะ ตรงจุดนี้นี่เราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือการทำผ้าถุงป้ายขวาทับซ้ายค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ